สวัสดีครับผมครูสถิตกีวงศาครับ SatitYoga วันนี้ครูก็จะนำท่าโยคะง่ายๆมาฝากพวกเราครับสำหรับออฟฟิศซินโดรมหรือคนที่นั่งอยู่ในออฟฟิศทำงานในออฟฟิศอยู่ในหน้าคอมนะครับหน้าคอมนานๆคนที่ขับรถนานๆนะครับเล่นโทรศัพท์มือถือ เราก็จะเอาท่าโยคะพวกนี้นะครับมายืดตรงที่เราตึง แล้วเราสามารถนำไปฝึกได้ทุกวันถ้าอย่างนั้นเรามาฝึกตามกันเลยครับ โอเคเราก็จะมีอุปกรณ์นะครับมีเชือกมีบล็อก นะมีอุปกรณ์มีเชือกมีบล็อกตอนนี้เราก็จะใช้บล็อกก่อน นะเพื่อการเราจะจับบล็อกข้างหนึ่งนะครับหมุนแขนทีละข้างเราเหยียดแขนออกไปแล้วก็หมุนนะครับหมุนให้สบายๆหมุนไปด้านหลังแล้ววาดมาข้างหน้าให้เป็นวงกลมตรงหัวไหล่ตรงที่เราตรึง นะทำไปสัก5 รอบ10 รอบแล้วแต่เรามีเวลาเยอะ นะทำไปเรื่อยๆแล้วก็หมุนกลับ นะครับหมุนกลับแล้วก็หายใจไปเรื่อยๆหมุนแขนหมุนไหล่ พอเราจบข้างนี้เสร็จเราก็มาเปลี่ยนข้างนะครับเรายกอีกข้างหนึ่งหมุนเหมือนเดิมครับเบี่ยงไปด้านหลังหมุนให้เป็นวงกลมนะหมุนให้เป็นวงกลมให้รู้สึกว่าโอเคตรงมีการเคลื่อนไหวตรงหัวไหล่ของเราทั้งสองข้าง นะครับเป็นวอดวงกลม เราครบแล้วก็หมุนกลับนะเอาให้ครบนะประมาณสัก5 ถึง 10 รอบ หมุนไป โอเคพอรู้สึกมันสบายแล้วแล้วก็เอานี้ลงไป เราก็จะมา ใช้เชือกต่อนะแต่ตอนนี้ยังไม่ใช้เราแค่เหวี่ยงแขนเบาๆก่อน ให้รู้สึก เวลาเราเหวี่ยงแขนเราอย่าเกร็งไหล่ตรงที่เราตึงนะครับถ้าเราเกร็งมันก็ตึงมากขึ้นเราเหวี่ยงให้สบายๆ drop ไหล่ห่างหูไว้ ขยับขยับไป นะก็ลองมาขยับสองข้างดูพร้อมกันหรืองอศอกนิดหน่อย นะค่อยๆทำ หมุนไปช้าๆเหมือนเดิมให้ครบ 5-10 รอบถ้าเราครบเสร็จแล้วก็หมุนกลับ นะครับเอาให้ครบ 5-10 รอบสบายๆโอเคแล้วก็เหวี่ยงใหม่แล้วก็เราใช้เชือกเราจะมีเชือกของเราอยู่ นะการจับเชือก คนที่มีความตึงมากนะครับความยืดหยุ่นยังไม่ได้ให้เราจับกว้างๆก่อนจับกว้างๆนะครับแล้วยกขึ้น แล้วก็ผลักไปด้านหลัง แล้วก็ยกขึ้นดึงกลับมาเหมือนเดิมแล้วลดมาด้านหน้า หายใจเข้ายกแขนขึ้นยกเชือกขึ้นไปผลักไปด้านหลังหายใจออก เข้านะครับกลับมาหายใจออก ดึงไปนะครับ 5-10 รอบเหมือนเดิมค่อยๆทำโอเคพอเราซบจบ10 รอบเราเอาเชือกให้มันสั้นลง นะถ้าใครยังสั้นไม่ได้เราก็จับเหมือนเดิมก่อนแล้วก็ยกขึ้นเหมือนเดิม แต่นี้ให้เราลดแขนนะครับไปด้านหลังข้างหนึ่งเอาแขนขวาไปข้างหลังก็ยืดแขนด้านซ้ายไว้ แล้วดึงแขนขวากลับมาแล้วก็ลดแขนซ้ายไว้ด้านหลังยืดแขนด้านขวาไว้ แล้วก็จะทำไปหายใจเข้า หายใจออกลดแขนขวาลง ยกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกลดแขนซ้ายลง ยกขึ้นครับหายใจเข้า หายใจออกลดแขนขวาลง ยกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกเหมือนเดิมครับลดแขนซ้ายลง แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมเหยียดแขนตรงไว้ถ้าใครสามารถกลับไปท่าเดิมได้ครับลดแขนมาด้านหน้า ลดเชือกลงมาแล้วยกขึ้นไปแล้วผลักไปด้านหลัง ดึงกลับไป เริ่มเรารู้สึกว่าเริ่มความยืดหยุ่นหัวไหล่เราดีขึ้นแล้วเราขยับยกขึ้นยกลง แล้วก็หายใจไปเรื่อยๆทรงตัว โอเคแล้วก็ปล่อยเชือกลงแล้วก็ปรับลง แล้วก็ยกแขนขึ้นครับหายใจเข้า ให้เราเอียงตัวไปทางขวายืดลำตัวด้านซ้ายนะครับตั้งแต่ด้านข้างไปถึงหัวไหล่นะครับขึ้นไปให้หมดแล้วปล่อยแขนนี้ลง ยกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกให้เราเอียงกลับไปทางซ้าย ยืดตั้งแต่เอวนะครับลำตัวไปถึงหัวไหล่ ยกขึ้นครับขออีกรอบหนึ่งหายใจเข้าหายใจออกเอียงไปใหม่ ยกขึ้นหายใจเข้า เอียงซ้ายหายใจออก โอเคยกสองแขนขึ้นให้เราพับตัวก้มไปด้านหน้า แล้วกางแขนออกเอามือสองข้างประสานกันด้านหลัง เอาเท่าที่ความยืดหยุ่นของเรามีอยู่นะครับช้าๆ หายใจเข้าใครได้ก้มตัวลงไป แล้วผลักมือสองข้างไปด้านหน้า คนที่สามารถก้มตรงได้เยอะแล้วครับผลักมือลงไปต่ำๆ ให้รู้สึกว่าโอเคตอนนี้เรายังยืดไหล่คลายไหล่อยู่ ระหว่างเราค้างท่าเราให้หายใจไปเรื่อยๆแล้วค่อยๆยกตัวขึ้นมาครับหายใจเข้า หายใจออกปล่อย โอเคเราค่อยๆนั่งลงไปต่อนะเราจะไปต่อในท่า off flow นะครับ โอเคให้เรามือสองข้างระหว่างกลางนิ้วมือออก นะครับให้เรา make sure นะครับข้อมือกับหัวไหล่ของเราให้มันอยู่ในลายทั้งสองข้างหัวเข่าข้อต่อสะโพก เป็นท่า cat and cow นะครับให้เราหย่อนหน้าท้องลงนะครับ ยืดอกเชิดคางขึ้นเล็กน้อยหายใจเข้า หายใจออกให้เราม้วนก้นกบชายโครงเก็บครับเอามือสองข้างผลักพื้นยืดแขนค่อยๆลดคางลง หย่อนท้องลงครับหายใจเข้า หายใจออกโค้งหลังครับสะบักกลางออก หายใจเข้าหย่อนท้องผ่อนไหล่ยืดอก หายใจออกโค้งหลัง ขออีกรอบหนึ่งครับหายใจเข้า ออกครับโค้งหลังดึงสะดือเข้าหากระดูกหลังครับมือสองข้างยังผลักพื้นนะครับยังยืดไหล่คลายออกลดคางลง และหย่อนลงครับหายใจเข้า ให้เราเป็นท่าเด็กหมอบครับดันสะโพกหาส้นเท้าวางหน้าผากลงกับพื้นท่าได้ คอบ่าไหล่ผ่อนลมหายใจเข้า หายใจออก โอเคกลับมาสู่ all flow ครับวางมือให้เราหมุนมือซ้ายเข้าไปทางมือขวาเล็กน้อยครับมุมประมาณ20องศา ตอนนี้เราจะยกแขนขวาขึ้นเปิดไหล่ด้านขวาหายใจเข้า ให้เราสอดแขนขวาเข้าไปใต้ลำตัวงอศอกด้านซ้ายสไลด์แขนไปลึกๆเหมือนเราตัวนะครับหงายฝ่ามือด้านขวาแล้วมองขึ้นข้างบน เอามือซ้ายดันพื้นแล้วดึงแขนขวากลับมาครับหายใจเข้าเปิดไหล่เหมือนเดิม หายใจออกให้เรางอศอกสอดแขน ยกขึ้นครับหายใจเข้า หายใจออกสอดแขนเหมือนเดิมครับ ขออีกหนึ่งรอบครับหายใจเข้า หายใจออกสอดแขนขวาเข้าไป วางหลังแขนวางหลังมือครับให้เราชิปน้ำหนักไปขาขวาเข่าขวาและให้เรายืดขาซ้าย นะครับใครสามารถที่จะลอง balance ดูนะครับตรงนี้ไหล่ขวาตรงสะบักเราอยู่กับพื้นอยู่แล้วลอยขาด้านซ้ายขึ้น พอยเท้าใช้แรงท้องยืดขามือซ้ายยังประคองอยู่ อย่าเหวี่ยงขาไปด้านหลังนะครับเดี๋ยวล้มไปด้านหลัง หายใจลึกๆค่อยๆหายใจออกให้ยาว ค่อยๆลดเข่าซ้ายกลับมา แล้วดึงแขนขวากลับยกแขนขึ้นหายใจเข้า แล้ววางมือขวาลงให้เราเปลี่ยนข้างนิ้วมือกลางออกหมุนมือขวาเข้ามาประมาณ20องศาเหมือนเดิมแล้วยกแขนซ้ายครับหายใจเข้า ให้เราสอดแขนซ้ายเข้าไปใต้ลำตัวครับงอศอกขวา ยกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกสอดแขนเข้าไปครับ สองครั้งครับหายใจเข้า หายใจออกสอดแขน อีกรอบหนึ่งครับหายใจเข้า ออกครับสอดแขนซ้ายเข้าไปวางให้ลึกนะครับมือขวาประคองแล้วถ่ายน้ำหนักไปเข่าด้านซ้ายและยืดขาขวา มือขวายังประคองพื้นอยู่เข่าซ้ายตั้งขายืดไว้ใครสามารถลอยขาขวาได้ลอยถ้าลอยไม่ได้อยู่ใน option นี้ หายใจเข้า หายใจออกยกขาขวาขึ้น มือขวายังประคองหลังแขนด้านซ้ายยังอยู่กับพื้น หายใจเข้าหายใจออก แล้วค่อยๆลดเข่าลงแล้วดึงแขนซ้ายออกมาครับหายใจเข้าเปิดขึ้น หายใจออกวางมือลงกลับไปท่าเด็กหมอบเหมือนเดิมครับดันสะโพกหาส้นเท้าหน้าผากวางพื้น หายใจเข้า หายใจออก ไปสู่ออฟโรเหมือนเดิมหายใจเข้า นิ้วเท้าสองข้างจิกพื้นครับยกเข่า ยกสะโพก หย่อนเข่าขวา ยืดแขนทั้งสองข้างคลายไหลออก แล้วหย่อนเข่าซ้าย หย่อนเข่าขวา หย่อนเข่าซ้าย มือเรายังกางอยู่แขนเรายังยืดอยู่ครับหย่อนเข่าสองข้าง กางสะบักออกนะครับลำตัวซ้ายขวายืดให้เท่ากันส้นเท้ายกไว้แล้วบิดสะโพกไปทางขวา ฐานยังมั่นคงนะครับมือยังผลักพื้นอยู่ แล้วบิดสะโพกไปทางซ้าย อย่าให้ไหล่เราทรุดลง บิดไปทางขวา ลมหายใจยังต่อเนื่อง บิดไปทางซ้าย กลับไปสู่ท่า downward facing dog ครับใครได้กดส้นเท้าสองข้างชิดพื้น นะครับสำหรับคนยังตึงนะครับหย่อนเข่ายกส้นเท้านะครับ ค่อยๆยืดแนวกระดูกสันหลังยืดแขน ใครได้กดส้นเท้าไปสู่ท่างูครับยกส้นเท้าโล้ตัวไปข้างหน้าลดสะโพกลงหายใจเข้า ใครไม่ได้ให้เรางอศอกและหนีบศอกเข้าข้างลำตัวครับ drop ไหล่ห่างหู เกร็งก้นกระชับต้นขา ยกแผ่นอกยืดหน้าท้อง กลับไปสู่ท่า downward facing dog ครับยกสะโพกขึ้น หายใจเข้าหายใจออก ก้าวขวาไปด้านหน้า ระหว่างมือปิดเท้าด้านซ้ายยกลำตัวขึ้นมาเอาแขนซ้ายพันแขนขวา ถ้าได้เอามือซ้ายจับข้อมือขวาครับกดเท้านะครับให้แน่นทั้งสองข้างออกแรงถีบจากเท้าด้านซ้ายเปิดข้อศอกขึ้นครับหายใจเข้า หายใจออกโค้งหลังเอาข้อศอกเข้ามาหาสะดือ ยกขึ้นครับหายใจเข้า หายใจออกดึงศอกเข้าหาสะดือ ยกขึ้นครับหายใจเข้า หายใจออกดึงข้อศอกเข้าหาสะดือสะบักกลางหลังโค้ง ขออีกหนึ่งรอบครับหายใจเข้า หายใจออกทำเหมือนเดิมสะบักกลางออกหลังนะครับโค้งๆหน้าท้องเก็บให้ดี ยกขึ้นหายใจเข้า ปล่อยมือออกวางมือลงที่พื้น หายใจลึกๆนะครับมือซ้ายอยู่กับพื้นให้เรายกส้นเท้าด้านซ้ายขึ้น มือซ้ายแขนซ้ายยืดให้สุดปลายนิ้วมือทั้ง5นิ้วนะครับด้านซ้ายอยู่กับพื้นหนีบขาด้านขวาเข้ามาหัวเข่ากับข้อเท้าด้านขวาพยายามให้อยู่ในลายนะครับให้ตรงข้อเท้ากับหัวเข่า แล้วยกแขนด้านขวาขึ้น ยกขึ้นไปตรงๆยืดขึ้นไปเลยยืดขาด้านซ้ายด้วย ยังหดคอลงมา หายใจเข้า หายใจออก เข้า และออกโอเควางลงและหันกลับมาครับ ไหวเล็กขยับขาให้แคบลงนิดนึงนะครับขาให้แคบลงนิดนึง ให้กางแขนออกเอามือสองข้างประสานกันด้านหลัง เอาตามความยืดหยุ่นของเรามือประสานกันแล้วยืดอกขึ้นเล็กน้อยหายใจเข้า หายใจออกให้เราพับตัวก้ม นะครับปลายเท้าสองข้างกดพื้นให้แน่น ยืดกล้ามเนื้อแฮมสตริงไปด้วยนะครับกล้ามเนื้อน่องคลายคอบ่าไหล่แล้วผลักมือสองข้างไปด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออก เข้า และออกค่อยๆเงยหน้าแล้วปล่อยมือวางพื้นครับเทิร์นไปทางซ้ายครับบิดกลับ นะย่อเข่าเหมือนเดิมโอเคย่อเข่าซ้ายเอาแขนขวาพลันแขนซ้ายสลับข้าง ถ้าได้มือขวาจับข้อมือซ้ายเหมือนเดิมครับยกข้อศอกยืดอกครับถีบขาด้านขวาหายใจเข้า หายใจออกโค้งหลังครับดึงข้อศอกเข้าหาสะดือสะบักกลางออกไหล่ห่างหู ยกขึ้นครับหายใจเข้า หายใจออกดึงศอกเข้าหาสะดือ สองครั้งสุดท้ายครับหายใจเข้า หายใจออก ดึงข้อศอกกลับมาที่เดิมศอกเข้าไปให้ลึกขึ้นสะบักกลางออกไหล่อย่ายกขึ้นมานะครับ วันมอยกขึ้นครับหายใจเข้า ยืดตัวยาวๆด้วยหายใจออกทำเหมือนเดิมสุดท้ายครับดึงศอกเข้ามากลางสะบักรอบไหล่ และยกขึ้นหายใจเข้า ปล่อยมือออกครับวางมือขวาที่พื้น แล้วยกส้นเท้าด้านขวาขึ้นให้จมูกเท้ากับส้นเท้าตรงนะครับยืดขาด้านขวา แขนซ้ายนะครับใครได้ยกขึ้นข้างบนเปิดลำตัว หัวเข่าด้านซ้ายนะครับกับข้อเท้าตรงกัน ยืดไหล่ด้านขวาไว้มือขวาเราดันพื้นแล้วมองข้างบน หายใจเข้า หายใจออก เข้า และออก ค่อยๆลดแขนกลับมาหันกลับมาเหมือนเดิม เทินกลับมาครับ ขาแคบเข้าไปอีกนิดนึงครับ ทำไวเล็กขาแคบนิดนึงประสานกันเหมือนเดิมครับมือสองข้างประสานกันด้านหลัง หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆผลักมือไปเหมือนเดิม สะบักนะครับเคลื่อนเข้าหากันแต่ไม่เกร็ง ขาสองข้างเหยียดยืดค่อยๆชิปน้ำหนักไปที่ปลายเท้าทั้งสองข้าง เหมือนจินตนาการว่าเราเอาจากกระดูกก้นกบชี้ขึ้นไปหาเพดานหรือท้องฟ้า หายใจเข้า หายใจออก เข้าผ่อนคลายคอบ่าไหล่ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา วางมือลงแล้วค่อยๆถอยนะครับเข่ากลับไปไปท่าเด็กหมอบเหมือนเดิมครับ ก้มตัวลง แล้วให้เอามือสองข้างไปนะครับวางข้างขาทั้งสองข้างหรือจับตรงส้นเท้า ให้เรามุดหน้าผากเข้าไปใกล้เข่าตัวเอง ตามความยืดหยุ่นของเรานะครับตามร่างกายของเราหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยกสะโพกขึ้น แขนระแปลหูไม่ยก กดออกไปแล้วโค้งหลัง ยืดคอยาวๆไว้ มือจับส้นเท้าหรือวางข้างขาตัวเอง หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆลดสะโพกลง แล้วค่อยๆยกสองแขนขึ้นมาครับหายใจเข้า หายใจออกลดแขนลงมาข้างลำตัว ตอนนี้ให้เราหันหน้ากลับมานั่งในท่า สบายๆนะครับส้นเท้าหน้าหลังให้ตรง ให้เรากางแขนเหมือนเดิมครับหายใจเข้า ให้เราบิดตัวไปทางซ้ายเอามือขวาแตะหัวเข่าซ้ายมือซ้ายวางตรงกลางหลัง นะครับตำแหน่งวางมือจากสะโพกของเราออกไปประมาณครึ่งฟุตหรือฟุตหนึ่ง ลำตัวยืดเปิดไหล่ด้านซ้ายกดสะโพกด้านขวาไว้อย่าให้มันลอยขึ้นมาครับ แล้วคลายครับกางแขนเหมือนเดิมหายใจเข้า หายใจออกบิดกลับไปทางขวามือซ้ายกดเข่าด้านขวาไว้มือขวาตำแหน่งเดิมยืดแนวกระดูกสันหลังให้ตรงหายใจลึกๆแล้วค่อยๆเปิดไหล่ขวาแล้วบิดลำตัว ขออีกรอบหนึ่งครับหายใจเข้ากางแขนเหมือนเดิม หายใจออกบิด กลับครับหายใจเข้า หายใจออกบิดไปทางขวา กลับมาครับหายใจเข้า วางมือซ้ายครับ ยืดมือออกไปยืดแขนออกไปครับยกแขนขวาคว่ำฝ่ามือด้านขวาใครยืดหยุ่นได้ครับวาง forearm ลงกดสะโพกขวาให้ชิดพื้นไม่ยกขึ้นมา วาง forearm ด้านซ้ายให้ชิดพื้นเปิดลำตัวด้านขวาขึ้น ยืดแขนยืดลำตัวนะครับหายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก โอเคยกแขนขวากลับมาวางมือขวาลงครับเหมือนเดิมนะครับใครได้สไลด์มือออกไปหายใจเข้า หายใจออกยืดแขนซ้าย ใครสามารถต่อได้ครับเดินมือขวาไปอีกแล้ววาง forearm ด้านขวาลง เปิดลำตัวด้านซ้ายขึ้นเล็กน้อย พยายามผ่อนคลายหัวไหล่ทั้งสองข้าง หายใจเข้า ยืดลำตัวได้อีกกดสะโพกด้านซ้ายไว้อย่าให้เข่ามันลอยอย่าให้สะโพกลอยจากพื้น หายใจเข้า หายใจออก ยกขึ้นครับหายใจเข้า หายใจออกลดแขนลงมา เหยียดแขนขวาไปด้านหน้าเอาแขนซ้ายนะครับตรงข้อมือล็อกเหนือศอกด้านขวาดึงแขนขวาไปทางซ้าย หน้าท้องยังเกร็งเบาๆแล้วมองข้ามไหล่ขวา หายใจเข้า หายใจออก ปล่อยแล้วเปลี่ยนข้างครับล็อกแขนซ้ายหายใจเข้า หายใจออกให้เราดึงแขนซ้ายนะครับดรอปไหล่ด้านซ้ายลงลำตัวยืด มองไปทางซ้าย หายใจไปเรื่อยๆครับสบายๆหายใจเข้า หายใจออก เสร็จแล้วกางแขนเหมือนเดิมให้เราแขนซ้ายไขว้หลัง ยกแขนขวาขึ้น พับมือขวาลงมา ท่านี้ถ้าใครเอามือสองข้างเกี่ยวกันไม่ถึงนะครับให้เราใช้เชือก ให้เราใช้เชือกนะครับไขว้หลังข้างหนึ่ง ข้างบนก็จับ อย่างนี้นะครับนะของคนที่มันตึงนะครับมันจับไม่ได้ก็คือไม่ได้แค่นี้โค้งไว้จับไว้แล้วให้เราก้มตัวไปข้างหน้า ไหลยกขึ้นครับหายใจเข้า หายใจออกปล่อยถ้าใครจับได้แล้วไม่ต้องใช้เชือกนะครับแล้วก็ ค่อยๆเดินไต่มือด้านซ้ายขึ้นมาให้ลึกให้ถึงตรงกระดูกคอหรือตรง สะบักด้านบน แล้วยกแขนขวาขึ้นเหมือนเดิม พับมือขวาลงมาแล้วเกี่ยว ให้เป็นตะขอทั้งสองข้างทั้งบนทั้งล่าง และให้เรายืดอกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกให้เราโค้งหลังเล็กๆค่อยๆเอาศอกขวาลงไปหาพื้น เราก็จะได้ยืดนะครับแนวกระดูกสันหลังของเราด้วย สะบักทั้งสองข้างหัวไหล่ ต้นคอไม่เกร็ง หายใจเข้า หายใจออก ยกขึ้นครับหายใจเข้า แล้วปล่อยมือออกให้เราเปลี่ยนข้างนะครับคลายมือออกมาก่อนแล้วค่อยๆเทิร์นหัวไหล่ทั้งสองข้างหมุนเบาๆหมุนให้รู้สึกว่ามันคลายกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้า นะครับหมุนไปแล้วก็หมุนกลับ ค่อยๆขยับแล้วเหวี่ยงแขนก่อนลดอาการตึงของหัวไหล่ที่เราเกี่ยวเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราเอาแขนขวาไขว้หลัง นะครับเหมือนเดิมนะครับคนที่ไม่ได้ก็ใช้เชือกนะเรามีเชือกอยู่เราก็จับไป จับ แขนข้างบนนะครับแล้วก็จับ แล้วก็ดันไว้แล้วยืดอกหายใจเข้า หายใจออกให้เราโค้งตัวลง ลมหายใจลึกๆหัวไหล่อย่าเกร็งนะครับปล่อยให้สบายแต่มือเราจับไว้อย่าเคลื่อนออก ถ้ารู้สึกมันตึงมากค่อยขยับได้ ระหว่างเราค้างท่าให้เราหายใจเป็นธรรมชาติของตัวเอง แล้วค่อยๆยกตัวขึ้นมาหายใจเข้า ปล่อยเหมือนเดิมนะครับเราจับถึงนะครับความยืดหยุ่นเราดีเราไต่มือขวาขึ้นไปลึกๆไต่ขึ้นไปเลย เสร็จแล้วก็เลยยกแขนซ้ายแล้วพับแขนซ้ายลงมา เอามือเกี่ยวกันนะเกี่ยวกัน ถ้ามันตึงอย่าฝืนนะครับระวังนะครับการบาดเจ็บหายใจเข้า หายใจออกให้เราโค้งหลังแล้วค่อยๆก้มตัวไปด้านหน้า ตัวนี้ก็จะตึงหัวไหล่ด้านขวาหลังแขน นะครับลมหายใจลึกๆแล้วก็จะยืดกล้ามเนื้อหลังล่างของเราด้วย หายใจเข้า หายใจออก โอเคค่อยๆยกขึ้นครับหายใจเข้า ปล่อยมือครับหายใจออกแล้วก็กลับมาแล้วก็ลองหมุนหัวไหล่ใหม่ หมุนเหมือนเดิมช้าๆยกขึ้นสูงๆแล้วก็ผลักไปด้านหลัง ให้เรายกขึ้นแล้วก็ผลัก หมุนไปหมุนกลับ สบายๆนะมันรู้สึกมันสบายไหมแล้วก็เราบิดขวาบิดซ้ายใหม่ นะก็เอวสะโพกเราด้วย ให้มีความเคลื่อนไหวนะครับของร่างกายของข้อต่อกระดูก โอเคขยับ นะมันก็เป็นโยคะง่ายๆนะครับสำหรับที่เราจะไป ฝึกได้ทุกวันนะค่อยๆฝึกค่อยๆปรับทีละนิดทีละหน่อยนะถ้าเราไม่ได้เราก็ใช้อุปกรณ์ช่วยในการยืดในการคลายหัวไหล่ นะแม้แต่กระดูกต้นคอของเราเราสามารถที่จะเอามือสองข้างประสานกันตรงท้ายทอยแล้วหุบศอกเข้ามานิดๆแล้วให้เราโค้งหลัง โค้งหลัง ไม่ลงน้ำหนักที่อุ้งมือนะครับแค่เราโค้งมาตัวนี้หลังเราก็จะตึงคอแล้วก็จะยืดออกแล้วนะค่อยๆโค้งลงไป แล้วค่อยยกลำตัวขึ้นมาครับคลายมือออก และให้เรายืดอกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกให้เราเก็บอกเข้าไปโค้งหลังเล็กๆไม่ต้องลงลึก แล้วขึ้นมาใหม่ขอหายใจเข้า หายใจออกเหมือนเดิมครับโค้งหลังกดคางหาอก และค่อยๆเงยหน้ามองตรง นะเราฝึกนะครับบ่อยๆทำซ้ำๆนะครับความยืดหยุ่นเราก็จะดีขึ้นความตึงมันก็จะค่อยๆหายไป เราฝึกบ่อยแล้วจะได้ประโยชน์ตัวเองมากนะครับค่อยๆทำทีละนิดวันไหนไม่ได้มันหน่อยมันตึงเราค่อยๆทีละหน่อยขยับไปทีละนิดขอให้เราได้ฝึกนะครับครับครูขอฝากคลิปนี้นะครับให้ทุกคนนำไปฝึกกัน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ฝากติดตาม YouTube SatitYoga ด้วยนะครับวันนี้ครูขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ